รวมมือถือที่ผ่านกสทช ในเดือนเมษายนปี 2021 โดยจะมีมือถือรุ่นใหม่ๆ รุ่นไหนเปิดตัวกันบ้าง จะมีรุ่นที่คุณผู้ชมรออยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่าไปดูในคลิปวิดีโอพร้อมๆ กันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r y Up Let's go มาเริ่มกันที่รุ่นแรกครับกับ OPPO A54 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.51 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น IPS LCD ในด้านการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek นะครับ Helio P35 Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ 3 ตัวด้วยกันตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 เป็นกล้องเลนส์วายบวกมาด้วยเลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับจะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับเจ้าตัว OPPO A54 ตัวนี้จะเป็นราคาที่อิงจากการเปิดตัวในต่างประเทศนะครับ โดยรุ่นนี้ก็จะมีความจุที่ RAM 4 GB ROM 128 ราคาครับจะอยู่ราวประมาณ 5,800 บาทนะครับ ซึ่งราคาที่เปิดตัวในไทยเนี่ยคาดว่าน่าจะบวกลบไม่เกิน 1,000 บาทประมาณนี้ โดยรุ่นนี้ครับรออีกไม่นานเกินรอก็น่าจะเปิดตัวในไทยนะครับ เพราะว่ามีรายชื่อที่ผ่านกสทช เรียบร้อยแล้ว และนี่เลยครับก็คือ OPPO A54 รุ่นถัดมาครับกับ realme C11 2021 รุ่นนี้ครับก็จะเป็นรุ่นที่ต่อยอดจากรุ่นเก่านะครับอย่างเจ้าตัว realme C11 ธรรมดา แต่ตัวนี้ครับจะมาในชื่อเดิมแต่ว่ามีวงเล็บปี 2021 มาด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าสเปคต่างๆครับต้องแจ้งคุณผู้ชมเลยว่าหลุดออกมาน้อยมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัว C11 2020 นี้ยังไม่ได้เปิดตัวที่ไหนมาก่อนเลยนะครับโดยคาดการณ์นะครับว่าเจ้าตัว realme C11 2021 นี้จะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 11 ครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นั่นเอง ส่วนสเปคอื่นๆนะครับต้องยอมรับเลยว่าหลุดออกมาน้อยจริงๆครับหลุดออกมาเนี่ยเพียงแค่น้ำหนักครับตัวนี้จะให้น้ำหนักมาอยู่ที่ 190 กรัมนะครับก็ถือว่ากลางๆค่อนไปทางเบาซะด้วยซ้ำนะครับส่วนสเปคอื่นๆนะครับอันนี้ยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมาเลยนะครับเราก็ต้องมารอดูว่าเจ้าตัว realme C11 ในปี 2021 นี้จะเหมือนกับเจ้าตัว realme C11 ตัวเดิมอยู่หรือเปล่านะครับและเจ้าตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเปิดตัวเนี่ยน่าจะเข้าไทยเลยเพราะว่ายังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อน น่าจะเปิดตัวที่แรกในประเทศอินเดีย แล้วก็ต่อมาก็น่าจะเป็นที่ไทยเลยนะครับใครที่รออยู่เนี่ยก็อดทนรออีกนิดหนึ่งนะฮะและนี่เลยครับก็คือ realme C11 2021 รุ่นถัดมาครับกับ realme C25 รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ แผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น IPS LCD ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio G70 Octa Core นะครับในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวด้วยกัน ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลครับรูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 เป็นกล้องเลนส์วายบวกมาด้วยกับเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลครับแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลด้วยกันแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาเยอะมากๆเลยนะครับถึง 6,000 มิลลิแอมป์ด้วยกันพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์ ก่อนหน้านี้ครับก็เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะครับสำหรับเจ้าตัว C25 นะครับตอนนี้เนี่ยก็มีรายชื่อผ่านกสทช.แต่จริงๆแล้วนะครับเจ้าตัว C25 นี้มีวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยรุ่นที่วางจำหน่ายเนี่ยจะมีความจุเดียวเลยนะครับนั่นก็คือรุ่น RAM 4 GB ROM 64 ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 5,499 บาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่ามีลิงก์สั่งซื้อยังไงเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างเลยนะครับและนี่เลยฮะก็คือ realme C25 อันดับถัดมาครับยกมา 2 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ realme 8 แล้วก็ realme 8 5G นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ realme 8 ธรรมดากันก่อนเลยนะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.4 นิ้วครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED นะครับในด้านการทำงานตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio G95 Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านเลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลด้วยกันแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 30 วัตต์นี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับของ realme 8 ธรรมดานะครับส่วนรุ่นที่รองรับ 5G นะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าข้อมูลเนี่ยหลุดออกมาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับรู้แค่ว่ามันรองรับ 5G นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยน CPU นะครับแล้วก็ในด้านของความเหมือนความแตกต่างจากเจ้าตัว realme 8 เนี่ยจะต่างมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องมารอดูนะครับเพราะว่าเจ้าตัว realme 8 5G ตัวนี้ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อนเลยนะครับส่วนในด้านของราคาครับเจ้าตัว realme 8 ธรรมดาเนี่ยตัวนี้ก็มีเปิดตัวในต่างประเทศแล้วนะครับโดยราคานะครับก็จะขึ้นอยู่กับความจุนะครับโดยรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น RAM 4 GB ROM 128 ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 6,400 บาทนั่นเองนะครับส่วน realme 8 5G เนี่ยเราก็ต้องมารอดูว่าราคาจะอัพขึ้นไปสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับแต่ก็น่าจะไม่นานเกินรอครับภายในเดือนนี้ก็น่าจะได้เห็นการเปิดตัวในประเทศไทยนะครับสำหรับ realme 8 และ realme 8 5G ลำดับถัดมาครับกับ Vivo X60 Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.56 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus นะครับพอแนวหน้าจอเลือกใช้ AMOLED Car Refresh Rate หน้าจอให้มาที่ 120 Hz เลยนะฮะ ในด้านของการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น Snap นะครับ 8705G Octa Core ส่วนในด้านของเรื่องกล้องรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวด้วยกันครับ ตัวหลักครับจะอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ครับ 13 ล้านพิกเซล เลนส์ Telephoto 13 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Periscope อีก 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะฮะ ในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็จะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,200 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 33 วัตต์ จริงๆนะครับเจ้าตัว Vivo X60 Pro ตัวนี้เนี่ยก็เปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับในประเทศจีน แต่ว่ายังไม่ได้มีรายชื่อที่ผ่านกสทชนะครับ จริงๆก็เปิดตัวตั้งแต่เดือนแถวๆเดือนธันวาแล้วนะครับ ในที่สุดครับแฟนคลับ Vivo เนี่ยก็ถึงเวลาที่รอคอยแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว X60 Pro ตัวนี้เข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะเปิดตัวในไทยนะครับ โดยในด้านของราคาอันนี้เนี่ย เราก็ต้องรอดูการเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะอิงราคาจากการเปิดตัวในประเทศจีนก็แล้วกันนะครับโดยในด้านของ Vivo X60 Pro นะครับตัวนี้เนี่ยรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น RAM 8 GB ครับ ROM 128 ราคาครับน่าจะอยู่ราวประมาณ 23,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาเนี่ยบวกลบน่าจะไม่เกิน 2,000 บาทประมาณนี้ หรือถ้าเกิดว่า peak ๆเลยนะครับเราก็ต้องมารอดูว่าราคาเขาเนี่ยจะเปิดตัวในไทยมาที่เท่าไหร่กันนะครับและนี่เลยครับก็คือ Vivo X60 Pro และก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับอันดับนี้เนี่ยผมจะยกมาทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันเลยนะครับนั่นก็คือ OnePlus 9 และ OnePlus 9 Pro เดี๋ยวเราจะพูดสเปคควบคู่กันไปเลยนะครับเริ่มต้นที่ OnePlus 9 ครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.55 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus นะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น Fluid AMOLED นะครับค่า refresh rate ให้มันที่ 120 Hz ในฝั่งของ OnePlus 9 Pro นะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น 2K Plus นะครับหรือว่า QHD panel หน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น LTPO นะครับ Fluid 2 AMOLED นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นตัวที่พัฒนามาจากหน้าจอ Fluid AMOLED นั่นเอง ค่า refresh rate ก็ให้มาที่ 120 Hz เท่าๆกันเลยนะครับในด้านของหน้าจอครับแน่นอนว่าเจ้าตัว OnePlus 9 Pro เนี่ยจะให้ขนาดหน้าจอมาใหญ่กว่า ความละเอียดเยอะกว่า แล้วก็ panel หน้าจอครับน่าจะดีกว่าด้วยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับขึ้นอยู่กับราคาถ้าเกิดเราอยากได้จริงๆเนี่ยก็สามารถอัพราคาได้นะครับส่วนในด้านการทำงานครับทั้งคู่เนี่ยเลือกใช้ CPU เป็นตัวเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือ Snapdragon 888 Octa Core ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับทั้งคู่เนี่ยก็แทบจะไม่ต่างเลยนะครับเพราะว่าจะให้กล้องหลังมาที่ 3 ตัวแล้วก็ 4 ตัวนะครับจะแตกต่างกันที่ 1 เลนส์นั่นเองนะครับโดยทั้งคู่ครับจะให้กล้องตัวหลักมาอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับรูรับแสงอยู่ที่ f1.8 เป็นกล้องเลนส์ wide บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide ครับ 50 ล้านพิกเซลเท่ากันเลย แล้วก็เลนส์ depth sensor ครับทั้งคู่จะให้มาอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับส่วนอีกเลนส์หนึ่งนะครับที่ OnePlus 9 Pro มีแต่ว่า OnePlus 9 ไม่มีเนี่ยนั่นก็คือเลนส์ telephoto ครับฝั่ง OnePlus 9 Pro นะครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับแตกต่างกันที่ 1 เลนส์เนาะส่วนในด้านของกล้องหน้าครับทั้งคู่จะให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ f 2.4 เป็นกล้องเลนส์วายเหมือนกันทั้งคู่อีกด้วย ส่วนในด้านของแบตเตอรี่ครับทั้งคู่เนี่ยจะให้ความจุแบตเตอรี่มาเท่ากันนั่นก็คือ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วสูงถึง 65 วัตต์เหมือนกันทั้งคู่อีกด้วยนะฮะมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับเจ้าตัว OnePlus 9 แล้วก็ OnePlus 9 Pro นะครับทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนะครับแต่จะอิงราคาจากการเปิดตัวในต่างประเทศเนาะโดยรุ่นเริ่มต้นของทั้งคู่ครับจะมีความจุเท่ากันเลยนะครับนั่นก็คือรุ่น RAM 8 GB ครับ ROM 128 ราคาของ OnePlus 9 นะครับตัวนี้จะอยู่ราวๆประมาณ 25,690 บาทนะครับแต่ว่า OnePlus 9 Pro ครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ 32,990 บาท ราคาห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับราวๆประมาณ 7,000 บาทนะครับซึ่งทั้งคู่ครับก็มีรายชื่อที่ผ่านกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่เป็นแฟนคลับ OnePlus ครับผมบอกได้เลยว่ารออึดใจเดียวครับก็จะได้ OnePlus 9 แล้วก็ OnePlus 9 Pro เนี่ยมาขายตามท้องตลาดในประเทศเราแล้วนะครับและนี่เลยครับก็คือ OnePlus 9 และ OnePlus 9 Pro เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวมมือถือที่ผ่านกสทช.ในเดือนเมษายนปี 2021 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามือถือที่ผ่านกสทช.เนี่ยเป็นมือถือที่เตรียมจะเปิดตัวในไทยนั่นเองนะครับซึ่งบางรุ่นเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปว่ายังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อนก็มีนะครับดังนั้นข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยจึงน้อยถึงน้อยมากๆเลยนะครับก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนนะฮะหรือระหว่างนี้นะครับมีรุ่นที่ผมกล่าวมานะครับเปิดตัวออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับทิ้งลิงก์ข้อมูลต่างๆไว้ข้างล่างเลยนะฮะคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญฮะอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาพวกเราลงคลิปด้วยนะฮะหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะติดตามข่าวสารช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามพวกเราได้นะครับถ้าเป็นเว็บไซต์เนี่ยจะเป็น www.zixzester.com นะครับแฟนเพจก็จะเป็น ZZT I ZIXZESTER นะครับ Instagram ก็มีนะครับชื่อเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผม Dream Really Up ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันทุกคน See you again ละกัน